กลับมาช่วงนี้อนุวัตจัดให้นะคะคุณหนุ่มจะพาคุณผู้ชมไปส่องไฟตามหาหอยดักด่านซึ่งถือเป็นหอยดึกดำบรรพ์หาทานยากอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
พวกมันคือสัตว์ดึกดำบรรพ์ชาวจังหวัดจันทบุรีเรียกมันว่าหอยดักด่านหรือว่าหอยหอมเวลาเคลื่อนไหวจะมีหนวดนำหน้ามองเห็นดวงตาพวกมันได้อย่างชัดเจน ใครจะคิดว่าหอยเหล่านี้มันกินได้นะครับ ปกติหอยเนี่ยต้องออกไปหาในทะเลแต่การจะหาพวกมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนเพราะว่าพวกผมเนี่ยต้องออกไปตามหาตามล่าพวกมันบนเทือกเขา ช่วงเวลาพลบค่ำชาวบ้านตำบลปัทวีอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีจะออกตามล่าพวกมันแล้วก็นำมาทำอาหารครับ ปีหนึ่งจะกินพวกมันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นคือตั้งแต่มิถุนายนถึงตุลาคมมันจะออกจากการจำศีลปลายฝนต้นหนาวตัวเมียเขาจะวางไข่ ต้องรอให้มืดจากนั้นนั่งรถขึ้นมาบนยอดเขา อุปกรณ์สำคัญก็คือไฟฉายนะครับต้องส่องหาพวกมันดีๆมันเนี่ยจะพรางตัวให้กลมกลืนกับธรรมชาติ เดินไปไม่นานชาวบ้านก็ตะโกนเรียกผมให้มาดู ไม่ใช่หอยครับแต่ว่าเป็นปูภูเขาของอร่อยอีกอย่างหนึ่ง
ช่วงฝนตกใหม่ๆเขาชอบมาหากินกัน
อ๋อ
คือมันไม่มีพยาธิ
ชาวบ้านบอกนะครับว่าพวกมันไม่มีพยาธิแต่เป้าหมายของผมเนี่ยก็คือหอยดักด่านมากกว่าครับ เดินไปไม่นานเราก็พบพวกมันกำลังเพลิดเพลินกับการกินเศษใบไม้อยู่กระจัดกระจายกันไปมาและไม่ใช่ทุกพื้นที่ที่จะพบพวกมันได้นะครับ
คือต้องเป็นป่าอุดมสมบูรณ์จริงนะครับ
อ๋ออยู่ในป่าสมบูรณ์นะครับ
ครับผม
อ๋อ
ถ้าเกิดไม่ใช่สารเคมีเขาจะไม่อยู่ครับ
ต้องอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติสมบูรณ์เท่านั้น คืนนี้พวกผมเนี่ยเก็บหอยดักด่านเพราะว่าแต่ละตัวมีมูลค่าตัวละ2 บาทหรือว่ากิโลกรัมละประมาณ 25-40 บาทอยากกินต้องสั่งนะครับเพราะว่ารสชาติของมันอร่อยอย่าบอกใคร
พอไปตัดยางเสร็จเราก็เห็นว่าเอ้ยมันมีหอยอะไรที่มาขวางทางเรา นะฮะก็เลยว่า ช่วงที่เราตัดเสร็จแล้วเราต้องรอยางให้เต็มถ้วยใช่ไหมช่วงนั้นก็คือเป็นช่วงที่มีกิ่งไม้กิ่งยางเนี่ย นะมันแห้งเราก็มาก่อไฟก่อไฟเสร็จหอยนี่เขามันดักหน้าเราเราก็เอาเลยมาย่างกินช่วงที่ท้องว่าง
หอยดักด่านนะครับเขามีการกินสืบเนื่องกันมาตั้งแต่อดีตสมัยก่อนเนี่ยนิยมนำมาเผาอย่างเดียวแต่ว่าปัจจุบันมีการพลิกแพลงเมนูจนกลายเป็นที่นิยมหากินได้เฉพาะช่วงนี้แหละครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมอาศัยไปได้เลยฮะ ได้บางส่วน แต่ว่าบางส่วนนี้ ยังกินไม่ได้นะครับ ถูกไหมมันยังกินไม่ได้ ต้องผ่านกรรมวิธีก่อน เดี๋ยวไปดูวิธีการกินนะครับ
การจะกินหอยชนิดนี้ต้องมีกรรมวิธีในการทำจะกินเลยเนี่ยไม่ได้นะครับ ต้องนำพวกมันมาขังอย่างน้อย 3 คืน เพื่อให้พวกมันได้คายเศษใบไม้ที่กินไปก่อนหน้านี้ จากนั้นนำพวกมันมาล้างน้ำ3น้ำให้สะอาด นำไปลวกในน้ำเดือดทิ้งไว้ 15 นาที ตักมาแช่น้ำเย็น รอสักพักก็ถอดพวกมันออกจากเปลือกได้แล้วล่ะครับ เมนูอนุวัตจัดให้วันนี้เราขอนำเสนอยำหอยดักด่าน นำพวกมันมาหั่นขนาดพอคำ จากนั้นก็ใส่เครื่องยำ มะนาว น้ำปลา น้ำตาล พริก กระเทียม และก็แครอท คนที่นี่นะครับเขาใส่กันแล้วก็คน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 ไป มาชิมฝีมืออนุวัตว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับ
ครับใช้เสียงสักครู่ครับเนื่องจากมีการบันทึก
อร่อย แม่หลายคนอยากจะทานนะครับ แต่ว่าต้องไปทานที่จันทบุรี หอยหอมหรือว่าหอยดักด่านนี้ยังทำได้สารพัดเมนู แต่สิ่งสำคัญก็คือต้องปรุงสุกและก็ถูกสุขลักษณะ การจะกินหอยหอมหรือหอยดักด่านนี้ต้องกินแต่พอดีนะครับ เพราะว่าหอยชนิดนี้มีบทบาทสำคัญต่อห่วงโซ่อาหาร เป็นผู้ย่อยสลายซากใบไม้ เพิ่มสารอินทรีย์ให้กับดิน แล้วก็เป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของป่า ที่ไหนมีหอยดักด่านก็แสดงว่าที่นั่นยังมีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับชวันคำหอมถ่ายภาพอนุวัตจัดให้ สวัสดีครับ